สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ล่าสุดนะสื่อ อย่างดาโซนเนาะดาโซนนะฮะที่ดาโซนเจแปนนะเขาก็ได้ โพสต์นะครับผมโพสต์เกี่ยวกับทวิตเป็นทวิตเตอร์นะ เกี่ยวกับในส่วนของเขาเรียกว่า Play of the Month นะครับหรือว่านักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของ J-League นะครับผม เดือนที่แล้วนะก็เจชนาธิปก็ติดโผมาด้วยนะครับเป็นนักเตะที่ โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมแต่ผมสังเกตว่าเนี่ยน่าจับตามองทีมไหนผมว่าน่าจะเป็นทีมเต็งแชมป์อีกทีมหนึ่งนะคือทีมคาวาซากิฟอนตาเล่อะ เชื่อไม่เชื่อท่านผู้ชม คาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยนักเตะติดมาถึง4ตัวเลยนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะติดมา4ตัวเลยนะ4ตัว <laughs> ติดมาเยอะสุดละนะครับ Play of the Month เนี่ยเพราะว่าทีมเขาน่าจะดูแล้วค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะเพราะถลุงยิงคู่แข่งนี่กันโอ้โหสกอร์นี่กดกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะผมเห็นหลาย แมตช์นะที่เจอนะแล้วก็ตอนนี้เป็นจ่าฝูงน่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ โอ้โหรู้สึกว่าตอนบุกไปถล่ม FC โตเกียวถึง 0-4 อ่ะ คิดดูโหดไม่โหดอ่ะนะครับผม ผมก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมนักเตะของคาวาซากิฟอนตาเล่ถึงติดเยอะนะฮะติดเยอะนะครับผมอ่ะมาไล่เรียงกันหน่อยว่ามีใครติดบ้างหนึ่งในนั้นก็คือเจชนาธิปของพวกเรานั่นเองเนาะก็เป็น 11 แข้งยอดเยี่ยมของเจลีกประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับก็เป็น สื่อจากดาโซนนั่นเองครับหรือว่าเป็นเหมือนสื่อหลักหรือว่าที่เขาถ่ายทอดสด ฟุตบอลเจลีกนั่นเองนะครับผมก็ดาโซนเจแปนนะครับก็เผยถึง 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับ Play of the Month of J League นะครับ of July นะฮะไม่ใช่ July July ดิผมชอบอ่านว่า July ทุกที <laughs> นะฮะ July นะฮะเดือนกรกฎาคมนะครับอ่ะไล่เรียงมาตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะผู้รักษาประตูก็เป็นสัญชาติเกาหลีใต้นะได้เป็นเกาหลีใต้คิมจินฮยอนนะ คิมจินฮยอนนะครับจากเซเรโซโอซาก้านั่นเองนะครับผมกองหลังก็ประกอบไปด้วย เคียวเฮโนโบริซาโตะนะครับผม จากคาวาซากิฟอนตาเร่นั่นเองนะ แล้วก็ โชโกะ ทานิกุชินะครับผมจากคาวาซากิฟอนตาเล่เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็เกนตะมูมิอุระนะครับจากกัมบะโอซาก้าแล้วก็ มิกิยามาเนะนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่ ฟอนตาเล่แผงหลังนี่ติดมา1-3ตัวเลยนะนะครับแล้วก็ในส่วนของกองกลางตัวรับนะครับก็เป็น นาโอยุกิ ฟูยิตะจากเซเรโซโอซาก้านะครับถ้ารองลงมานี่ผมดูฟอร์มดุๆนะก็มีฟอนตาเล่แล้วก็ เซเรโซโอซาก้านะที่ผมเห็นณปัจจุบันนะณฤดูกาลนี้ดูว่าฟอร์มดูค่อนข้างจะดูดีกว่าใครเพื่อนในฤดูกาลนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ โฮตารุยามากุชินะครับผมจากวิโซโกเบที่เพิ่งยิง ยามากุชิที่เพิ่งยิง2ประตูให้กับโกเบ แล้วก็ยิงแซงนำด้วยนะยิงตีเสมอแล้วก็ยิงแซงนำด้วยให้กับวิโซโกเบแซงนำเอาชนะ ซัปโปโรไปได้นั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ ตัวกองกลางตัวรุกนะฮะ <laughs> ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับจากคอนซาโดเร่ซัปโปโรที่เล่นฝั่งซ้ายเนาะถ้าดูตามแผนผังนะฮะ แล้วก็อันเดรสอิเนสตานะครับผมจากวิโซโกเบเล่นตัวมิดฟิลด์นะฮะตัวมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเองนะแล้วก็ตามมาด้วยนักเตะคาวาซากิฟอนตาเล่เหมือนกันนะครับอากิฮิโร่ อิเนนากะนะครับผม อากิฮิโร่ อิเนนากะนะครับคาวาซากิฟอนตาเร่นั่นเองนะครับหนุ่ม หนวดเฟี้ยวนะผมยาวหนวดเฟี้ยวหล่อเฟี้ยวเลยทีเดียวนะ <laughs> แบบแนวอะไรเงี้ย ยากุซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะนะอารมณ์ประมาณนั้นนะ หัวหน้าแก๊งยากุซ่าอะไรเงี้ยกองหน้าก็มีหนึ่งเดียวนะครับก็เป็นจากกัมบะโอซาก้านั่นเองนะก็เป็นทาคาชิ อุซามินั่นเองนะครับผมจากกัมบะโอซาก้านะครับทาคาชิอุซามิอันนี้ก็เคยนี่ก็เป็นนักเตะทีมก็เคยติดทีมชาติ ญี่ปุ่นชุดใหญ่เหมือนกันนะนะฮะ อาซูมิเนี่ยผมเคยได้ยินบ่อยละนะครับผมก็ยินดีด้วยว่าเฮ้ยนักเตะ <laughs> Play of the Year นะ Play ไม่ใช่ Play of the Year Play of the Month ดิถ้าติดทุกเดือนทุกเดือนก็ดีนะก็จะได้เป็น Play of the Year นะอันนี้เป็น Play of the Month ก่อนนะครับสำหรับเจชนาธิปสรงกระสินธ์ของพวกเรานะโอ้โห ก็เป็นหนึ่งเดียวนะจากคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั่นเองนะครับก็อีกเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะ นะฮะสำหรับชนาธิปของพวกเรานั่นเองนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ